วิธีการเปลี่ยน protective lens ของปืนเลเซอร์ รุ่น Qilin BWT20 Protective lens ของรุ่น Qilin จะมี 2 ตัว โดยตำแหน่งที่ 1 จะอยู่ด้านข้าง และตำแหน่งที่ 2 อยู่ด้านบนใกล้กับโฟกัสเลนส์ หมุนตัวล็อก และดึงตัวโคฟ Protective Lens 1 ออกมา ใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 ไขน็อตตรงตำแหน่งข้างๆกับตัวล็อก เพื่อปลดตัวยึดแหวนรอง Protective หยิบแหวนรอง Protective Lens ออกมา แล้วหยิบ Protective Lens ที่เสียแล้วออกมา เราจะใช้ขนาด Protective 20 คูณ 2 มิล ทำการเปลี่ยน Protective Lens ไม่ควรใช้นิ้วสัมผัสกับเลนส์โดยตรง ควรจับบริเวณขอบของเลนส์ และทำการนำแหวนรอง Protective Lens กลับเข้าที่เดิม นำตัวโคฟ Protective Lens ใส่กลับที่เดิม และทำการหมุนล็อก สำหรับ Protective Lens ตัวที่ 2 ตำแหน่งจะอยู่ด้านบน วิธีการเปลี่ยนเหมือนกับ Protective Lens 1 ตัวโคฟ Protective Lens จะไม่สามารถสลับตำแหน่งกันได้